สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีคุณผู้ชมนะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง กับ ช่องคนค้นฝันนะครับ กับแนวทางการคำนวณหาตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดวันที่ งวดวันที่ สิบหกนะครับสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็สำหรับคลิปนี้ ก็มีอ่า เอฟ ซี และคุณผู้ชมเรียกร้องเข้ามาเยอะว่าอยากได้สูตรนี้ ก็คือสูตรเลขเด่นนะครับเลขเด่นสามตัวอ่าเลขเด่นสองตัวสองตัวบนมีอยู่ทั้งหมดสามสูตรซึ่งงวดที่ผ่านมานั้นผม อ่าเอาสูตรนี้มาทดลองให้คุณผู้ชมได้ดู ซึ่ง สูตรนี้งวดที่ผ่านมานั้น มันก็เข้านะครับมันก็เข้าผมให้ตัวเด่นไปหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดก็เข้าตรงๆก็มีคุณผู้ชมขอเข้ามาว่าต้องการด่วนเลยที่จริงผมจะลงให้ตั้งแต่ อ่าวันที่สองแล้วล่ะแต่ว่าอาการผมไม่ค่อยดีนะครับ ไอทั้งไอทั้งเจ็บคอ วันนี้ก็ ก็ยังชั่วละ <laughs> อ่ะเรามาดูสูตรเป็นสูตรเลขเด่นสองตัวนะครับเน้นไปที่หลักสิบกับหลักหน่วยสำหรับสามสูตรนี้ เดี๋ยวผมจะไล่สูตรให้ให้คุณผู้ชมดูสักหน่อยนะครับเอาทั้งสามสูตรมาจับชนกันมันก็จะได้ตัวเด่นตัวเดียว แล้วก็ มาจับคู่กันมันก็จะอยู่ในเนี้ยจะอยู่ในนี้นะครับแต่ว่าที่งวดที่ผ่านมานั้นผมไม่ได้จับคู่ในสถิติย้อนหลังให้ดู อ่าผมขอไล่สูตรสักนิดหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งไม่นาน ไม่นานนะครับเผื่อคุณผู้ชมต้องการสูตร ก็มีหลายๆท่านบอกว่า อยากได้สูตรไปทดลองดูเหมือนกันอ่าสูตรแรกนะครับสูตรแรกคือสูตรนี้ สูตรนี้นะครับ สูตรแรกคือสูตรนี้อันนี้คือสูตรที่หนึ่งงวดแรก หนึ่งศูนย์เข้าหนึ่งแปดมองเห็นกันหรือเปล่าไม่รู้นะผมอ่าอัดกลางคืนของวันที่สาม สักประมาณเกือบสองทุ่มละ เพราะว่า พรุ่งนี้วันจันทร์เดี๋ยวผมจะไปคว้าลำไยแล้ว <laughs> จะเข้าโรงงานแล้วครับ จะไปคว้านลำไยเหมา อ่างวดหนึ่งเก้านะครับได้เก้าเข้าหลักหน่วยสี่สอง สี่สองนี่เข้าสี่หลักสิบ หนึ่งสองนี่มาครบ เก้าหกมาเก้า ศูนย์เจ็ดเข้าเจ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมา เด่นหนึ่งสอง เข้าหนึ่งหลักสิบ งวดนี้ งวดนี้อ่ะวิธีคำนวณสิบล่างนะครับบวกหน่วยล่างแล้วก็มาบวกหลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่สี่ เลขท้ายสามตัวผมนับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สิบล่างหน่วยล่าง หกบวกหนึ่งแล้วก็มาบวกตัวนี้อันนี้คือครั้งที่สี่นะครับ หกบวกหนึ่งบวกสี่ได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งตั้ง ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือสอง เป็นสูตรนับเรียงตัวงวดนี้สูตรนี้ยังเป็นตัวเดิมหนึ่งกับสอง ก็คือสูตรนี้นะครับแต่ว่าผมเอามาขอเอามาตั้งใหม่ดีกว่าเพราะว่าตัวนี้มันสุดละมันสุดละ อันนี้คือวิธีคำนวณงวดนี้ได้หนึ่งกับสอง เป็นงวดที่แปดนะครับสำหรับสูตรนี้ อ่าสูตรที่สอง สูตรที่สองนี้ เราขอดูสูตรที่สองเอาสูตรนี้นะครับสูตรนี้ สูตรที่สองคือสูตรนี้นะครับคือสูตรนี้ของงวดที่ผ่านมาที่ผมลงให้ดู เข้า ตั้งแต่หนึ่งแปดเหมือนกันผมตัดเอามาเฉพาะ ให้มัน เท่าๆกันก็คือตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งแปดทั้งสามสูตรจนถึงงวดออกอ่าหนึ่งเจ็ดนะครับ เจ็ดงวด หนึ่งแปด เด่นหนึ่งเด่นสามนะครับอันนี้เป็นสูตรคู่คี่ งวดไหนคำนวณตัวแรกได้คี่ตัวต่อมาก็จะเป็นคี่นะครับอย่างงวดแรกนี้คำนวณได้หนึ่ง ตัวต่อมาก็จะเป็นคี่ก็คือสามจะนับข้ามไปไม่มีสองจะนับเป็นหนึ่งเป็นสาม งวดหนึ่งเก้า เข้าหนึ่งนะครับได้หนึ่งกับสามงวดสี่สอง เข้าสองหลักหน่วย งวด หนึ่งสอง เข้าสอง งวดเก้าหก เก้าหกนี่เข้าหกนะครับศูนย์เจ็ด เข้าเจ็ด แล้วก็งวดที่ผ่านมาได้ห้ากับเจ็ด ห้ากับเจ็ดก็คือตัวนี้นะครับ เข้าเจ็ดแล้วงวดนี้ วิธีคำนวณ สิบหนึ่งบวกร้อยสี่ สิบครั้งที่หนึ่ง สิบครั้งที่หนึ่งคือแปดนะครับร้อยสี่คือห้า แปดบวกห้า แปดบวกห้าได้สิบสาม เอาสามตั้งสามนี้บวกเพิ่มไปอีกสอง ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นห้า สามกับห้านะครับสูตรนี้ได้เด่นสามกับห้า อันนี้คือสูตรที่สอง ที่จริงมันมีอีกสองสูตรนะ อีกสองสูตรแต่ว่า ถ้าเอาสองสูตรนั้นมาด้วย ตัวเลขมันไม่ มันไม่มีในในชุดนี้ผมก็เลย เอาชุดเก่าที่มันเข้านะครับมันมีสูตรใหม่อยู่สูอ่าสองสูตรตัวเลขมันมันไม่ได้ ชนกันกับ สามสูตรนี้ ผมก็เลยขอตัดทิ้งดีกว่าเอาสูตรที่มันเข้าที่มันเห็นเห็นในงวดที่ผ่านมาดีกว่า อ่าสูตรที่สามนะครับสูตรนี้ ก็คือสูตรนี้ งวดที่ผ่านมาได้หนึ่งกับสี่ งวดแรก งวดแรกของสูตรนี้ตั้งแต่หนึ่งแปด ผมใช้ปากกาอ่าใช้ดินสอใช้ปากกานะครับเขียนไม่ใช้เมจิกตัวมันก็เลยเล็กไปหน่อย อ่ะหนึ่งแปดนะครับเข้าหนึ่ง หนึ่งสี่เข้าหนึ่ง สี่สองเข้าสี่ หนึ่งสองนี่เข้าสอง เก้าหกมาครบนะครับ มาครบ ศูนย์เจ็ดมาครบ งวดที่ผ่านมาได้หนึ่งกับสี่เข้าหนึ่งหลักสิบ งวดนี้สูตรนี้ใช้หลักหน่วยบน หลักหน่วยบนก็คือเจ็ด บวกหลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหลักสิบครั้งที่หนึ่งก็คือแปดนะครับเจ็ดบวกแปด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า สิบห้าก็เอาห้าตั้ง ห้าตั้งจากห้านี้เรามาบวกเพิ่มอีกสามนะครับก็เหมือนงวดนี้ ได้หนึ่ง หนึ่งนี้บวกเพิ่มอีก บวกเพิ่มอีกสามตัวเด่นก็จะเป็นสี่ อันนี้เป็นสูตร ขี้คู่คู่ขี้อะไรประมาณนี้นะครับ ห้าบวกสามก็จะเป็นแปด ก็ได้ห้ากับแปดงวดนี้ สูตรทุกสูตรอย่าไปชะล่าใจนะครับไม่ใช่ว่างวดที่ผ่านมานั้นเข้างวดนี้สูตรจะต้องไปต่อนะครับก็เผื่อ ใจไว้ด้วย โอกาส ตัวเลขทุกตัวเลขนั้นมีอยู่ห้าสิบ ห้าสิบเท่าๆกันนะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปต่อหรือไม่ไปต่อยังไงนะ ก็คุณผู้ชมใช้ดุลพินิจวิเคราะห์ตามผมก็แล้วกันเพราะว่า ผมก็ไม่สามารถที่จะการันตี ให้ได้ว่างวดนี้มันต้องเข้าเหมือนงวดที่ผ่านมาสำหรับสูตรนี้นะครับ อ่าทั้งหมด งวดแรก อ่าผมจะให้ดูตัวนี้ดีกว่าผมจะไม่จับคู่ในในสถิติย้อนหลังเหมือนเหมือนคลิปเหมือนงวดที่ผ่านมาแล้วกันผมจะมาจับคู่เอางวดงวดนี้เลยเพราะว่าสถิติ สถิติย้อนหลังมันมีอยู่งวดเดียวเนี้ยงวด งวดแรกเนี้ยหนึ่งแปดที่มันออกหนึ่งแปดที่มันไม่มีคู่ มันมีตัวเด่นอยู่สามตัวก็คือหนึ่งเด่นทั้งสามสูตรแปดไม่มีนะครับแต่ว่าตั้งแต่หนึ่งเก้า หนึ่งเก้ามาเนี้ย หนึ่ง เก้ามาเนี่ยมันจะ อ่าสามารถจับคู่ได้ อย่างงวดออกหนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้านี้ตัวหนึ่ง หนึ่งนี่มันจะชนสองสูตรนะครับหนึ่ง สองสูตรคือสูตรที่สองกับสูตรที่สาม ส่วนเก้ามาอยู่สูตรที่หนึ่งมาจับคู่กันมันก็จะได้น้อยชุดนะครับ อ่างวดสี่ สองเหมือนกัน สี่นี้มีอยู่สองสูตรคือสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สาม ส่วนสูตรที่สองได้ศูนย์กับสอง เอาสี่เป็นตัวยืน เอาตัวตัวที่ชนนะครับเป็นตัวยืนมาจับคู่กันมันก็จะได้น้อยชุด ก็จะมีสี่ สี่ สอง สี่ ศูนย์ สี่ สามและสี่ เจ็ด จะประมาณนี้ แต่ถ้าตัด ตัวเลขสูตรที่มันชนกันก็จะมีสี่ สี่ สอง สี่ ศูนย์แค่นั้นแหละ งวดหนึ่ง สองนี่ก็เหมือนกันหนึ่ง สองชนกันที่สองทั้งสามสูตร ชนกันสองที่สามสูตร แต่ว่าถ้าเราจับแบบหมดทุกตัวเอาสองนี่เป็นตัวอ่าเป็นตัวยืนนะครับมันก็จะมีหนึ่ง สอง มีหนึ่ง สองอยู่ งวดเก้า หกก็เหมือนกัน หกนี้ชนสองสูตรเก้าชนสองสูตร เอาเก้ากับหกตั้ง แล้วก็มาจับคู่ชุด อ่ามันก็จะได้ น่าจะประมาณสักสามหรือสี่ชุดเนี้ย งวดศูนย์ เจ็ด เจ็ดชนทั้งสามสูตรนะครับเจ็ดชนทั้งสามสูตร แต่ก็มีศูนย์ อยู่ตัวหนึ่งเอาเจ็ดตั้ง เรามาจับทุกชุดก็จะได้แค่สามชุดนะครับเจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้าและเจ็ด แปดงวดที่ผ่านมาเหมือนกันงวดที่ผ่านมานั้นหนึ่งชนสองสูตร เอาหนึ่งตั้ง แล้วก็มาจับ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด ตัวรองก็จะมีหนึ่ง สองกับหนึ่ง สี่ที่ผมทำให้นะครับอันนี้คืองวดที่ผ่านมา แล้วเรามาดูงวดนี้กัน ก็อธิบายสักนิดนึงนะครับ <laughs> อ่ะอันนี้คือ อันนี้คืองวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาผมไล่ดูแล้วอันนี้ผมว่าผมจะทำสถิติใหม่ ก็เอาเป็นว่า เอาตามนี้แล้วกันตามที่ผมไล่ไปเมื่อสักครู่นี้ <laughs> อ่าเรามาดูสามสูตรนะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองและ สูตรที่สาม สูตรที่หนึ่งนี้ได้หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งกับสองก็คือสูตรนี้สูตรแรก งวดที่ผ่านมาก็เป็นหนึ่งกับสอง อ่าหนึ่งกับสองสูตรที่สองได้ให้ ห้ากับแปดเสียงผมอาจจะไม่นั่นสักเท่าไหร่นะครับก็ขออภัยขออภัยจริงๆ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะไม่ค่อยมีเวลา อ่าได้ห้ากับแปดสูตรที่สอง ห้ากับแปด สูตรที่สามนี่ได้สามกับห้ามาจับชนกันมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันชนสองสูตรก็คือสูตรที่สองกับสูตรที่สามก็คือห้า เพราะฉะนั้นถ้าสูตรมันไม่หลุดจริงๆ ตัวเด่น ก็คือห้า เอาห้านี่เป็นตัวยืนเลยนะครับ อันนี้ออกงวดออกศูนย์เจ็ด เก้าหก อ่าอันนี้คือตัวเด่น งวดนี้เด่นที่เลขห้า เด่นตัวเดียวนะครับคือเลขห้า แล้ว หนึ่งกับสองนี่มันไม่ชน มันไม่ชนกับทั้งสองสูตรเลยก็คือ เราจะเอาห้านี้เป็นตัวยืน แล้วก็มาจับชนกันอ่ามาจับคู่กับหนึ่งสอง ก็ไม่ ไม่มากไม่มายนะครับ ก็จะเป็น ห้าหนึ่ง ก็จะแค่นี้งวดนี้ อ่าสิบหก สิบหกกคนะครับ สิบหกกคหกห้า บนชุดพิเศษ ชุดพิเศษไม่ปักหลักนะครับแต่ว่าผมไปดูหลักหลักสิบละ ผมไปดูหลักสิบบนของผมแล้วงวดที่ผ่านมานั้นหลักสิบบนของผม อ๋ออยู่ไหนก็ไม่รู้นะ สิบบนของผมนั้นได้หนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมานั้นได้หนึ่งงวดนี้ผมลองดูละก็มี ก็ถ้า หลักสิบมันไม่หลุดจริงๆ ก็จะมีแค่ห้าหนึ่งกับห้าสองแต่ถ้าเราจับทุกตัวนะครับ ก็จะมีห้าสามกับห้าแปดเป็นตัวรอง ห้าสามกับห้าแปดอีกชุดหนึ่งก็ถือว่าเป็นตัวรองก็แล้วกัน ลองอยู่สองชุดส่วน ว่ากันตามตรงๆ เหมือนงวดอ่า ที่ออก หนึ่งเจ็ดนะครับถ้าเราทำตามสถิติ ที่ผ่านมา ก็เอาหนึ่งที่มันชนกันทั้งสองสูตร หนึ่งที่มันชนกันทั้งสองสูตรแล้วก็มาจับ กับสูตรที่มันไม่ชนแต่มันก็มีนะครับ อย่างงวดที่ออกหกแปดอ่าหก ออกเก้าหก มันชนกันหกสองสูตรเก้าสองสูตร เพราะฉะนั้นงวดอย่างอย่างงวดที่ออกเก้าหกเนี่ยมันต้องจับทุกตัวแล้วล่ะมันต้องจับทุกตัวเหมือนงวดเนี้ยศูนย์สองอ่าออกหนึ่งสองมันต้องจับทุกตัว แต่ว่ามันก็มีในกรณีที่อย่างอย่างงวดที่ออกสี่สองชนสี่ สองสูตรศูนย์กับสองไม่ชน ศูนย์กับสองไม่ชนก็จะเป็นสี่ ศูนย์ สี่ สองก็เข้า งวดออกหนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่งนี่ชนสองสูตร ก็คือสูตรที่สูตรที่สองกับสูตรที่สามส่วนแปดกับเก้าไม่ชน เอาหนึ่งเป็นตัวยืนก็มาจับเป็นหนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ก็จะประมาณนี้อย่างงวดที่ออกเจ็ดอ่าศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ดนี่เจ็ดชนทั้งสามสูตร แต่ก็มีศูนย์พ่วงมาเพราะฉะนั้นอย่างอย่างงวดที่มันชนสามสูตรเราก็ต้องจับหมดทุกตัวเอาตัวยืนก็คือได้จะได้เจ็ด อ่าเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าและเจ็ดแปด อย่างงวดนี้ มันมีชนสองสูตร ห้าชนสูตรที่สองกับสูตรที่สามส่วนสูตรนี้สูตรสูตรแรกไม่ชนนะครับ ก็จะประมาณนี้เป็นสูตรพิเศษห้าหนึ่งห้าสองชอบ ตัวไหนว่ากันไปนะครับผม ไม่ขอชี้ชัดแล้วกันว่ามันจะมาตัวไหน <laughs> ก็ แต่จริงๆแล้วมันมีอยู่ชุดหนึ่งนะที่ผมชอบ ชุดนี้อีกชุดหนึ่ง ถ้าสูตรหลักสิบของผมไม่หลุดนะครับจะเป็น ตรงๆใน ในสองชุดหรือสามชุดเนี้ย แต่ถ้าเอาตามตามสูตรมันก็ต้องสองชุดนี้นะครับห้าหนึ่งกับห้าสอง แต่อย่าละเลยห้าแปดก็แล้วกัน อย่าละเลยห้าแปด ก็คงให้ไว้แค่นี้นะครับสำหรับสูตร เลขเด่นบน สองตัว มาครบทั้งสามสูตร สถิติ เจ็ดงวดนะครับเจ็ดงวดติดงวดนี้เป็นงวดที่แปด งวดนี้เป็นงวดที่แปดได้ห้าหนึ่งห้าสอง ตัวรองห้าสามกับห้าแปด ยืนห้านะครับยืนห้าเน้นไปที่เลขห้าสำหรับงวดนี้ ก็ คงให้ไว้แค่นี้นะครับคงให้ไว้แค่นี้ก็ สำหรับ คุณผู้ชมที่ขอเข้ามา ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับเราไม่สามารถจะรู้ได้ว่า กองสลากเขาจะออกเลขตัวไหนจนกว่าว่าเลขจะออก จนกว่าว่ากองสลากเขาจะออกเลขนะครับถึงจะรู้ว่า สูตรที่เราคำนวณนั้นมันจะเข้าหรือไม่เข้ามันจะมาหรือไม่มาเพราะฉะนั้นคุณผู้ชม ห้าสิบ ห้าสิบก็แล้วกันนะครับห้าสิบ ห้าสิบอย่าไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากคำเตือนนิดนึงนะครับ ข้อมูลนี้เป็นเพียงแนวทางการคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมและสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท ก็โชคดีนะครับโชคดีร่ำรวยกันทุกๆคนสำหรับสูตรพิเศษสูตรนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ